คิดในแง่บวกมันก็ได้นะเว้ย ทำไมต้องมีแต่เรื่องไม่ดีด้วยจริงไหมล่ะเหมือนกับมีคนคนหนึ่งมาอยู่วัดอะหลวงตามองเห็นปัญหาในวัดไหมกูบอกกูไม่เห็นปัญหาเลย เอ้าทำไมหลวงตามองไม่เห็นปัญหาผมทำไมมองเห็นปัญหาเพราะตัวมึงมีปัญหาไง จริงไหมล่ะกูไม่มีปัญหากับใครกูจะมีปัญหาได้ยังไง นะ คนเรามันจะชอบเหมือนกันได้ที่ไหนล่ะต่างจิตต่างใจต่างจริตนิสัยจริงไหมแต่ทุกคนมุ่งมาหวังผลแห่งความดีความเจริญใส่ตัวเองจะผิดพลาดไปมั่งก็เรื่องธรรมดา อ่าจริงไหม อ่าอ่ามีแต่คนโง่เท่านั้นแหละคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบจริงไหม เออไอ้สีมันก็เป็นคนดีนะกูในสายตากู ไอ้สีมันไม่เคยขอเงินกูด้วยนะ อ่า อ่าอ่าแต่ทุกคนบางทีมาขอเงินกูบ่อยที่สุดอะนะจริงไม่ได้อยู่ในวัดนะ อยู่นอกวัด พวกอยู่ในวัดไม่เคยขอเงินกูนะมีแต่พวกอยู่นอกวัด มึงเชื่อไหมปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมาขอเงินกูเนี่ย เนี่ยกูมีบันทึกไว้หมดแหละ อ่ะทำเป็นรูปเล่มปีหนึ่งสามร้อยกว่าหน้ามึงมาดูได้เลยกูมีหลักฐานหมด
มีนักวิจารณ์พระท่านหนึ่งเขาบอกว่ามีตลกอักษรย่อชูษีมาเกาะหลวงตากินทิ้งลูกทิ้งเมียหลวงตา เห็นประเด็นนี้ว่าอย่างไรครับ
โอ้ยมันก็มาเกาะกูทุกคนเลยแหละ งั้นพวกเนี้ยไม่ใช่ตลกมันก็มาเกาะมาอยู่กับกูก็แสดงว่าเกาะกูทุกคนสินะ พระกัจชีที่มาอยู่เนี้ยมันก็เกาะกูหมดสิถ้ามึงไปคิดว่าเกาะเอามึงให้ความสำคัญก็ไอ้ชูศรี มึงก็ว่าไอ้ชูศรี แล้วทุกคนไม่สำคัญหรือไง จริงไหมประหลาด คนวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปเถอะ ฮะจริงไหมเออพวกจิตอาสาเนี่ยวิจารณ์คนอื่นไปเรื่อยไม่เคยวิจารณ์ตัวเองเลยจริงไหมล่ะ เออลองไปวิจารณ์มึงเนี่ยเกิดมามึงทำอะไรมั่ง อ่ะจริงไหม ก็มาสิมาเกาะกูเยอะๆเนี่ยมา กูจะพามึงไปเนี่ยพาปฏิบัติธรรมเนี่ย จริงไหมถ้าไปคิดว่าเขามาเกาะเหมือนคนมาหาหลวงตาเนี่ยถ้าเรามองว่าเป็นภาระเราก็จะแบก ถ้าเรามองว่าทำหน้าที่ล่ะ ทุกคนสำคัญกับหลวงตาหมดที่มาอยู่กับหลวงตาเนี่ยไม่ยกเว้นไอ้สีหรอก นะจำไว้ทุกคนสำคัญกับหลวงตาหมด เพราะหลวงตาก็ต้องพาเข้าไปในสิ่งที่ดี พาไปที่สิ่งที่พัฒนาเป็นครูบาอาจารย์คนมึงจะไปลำเอียงได้เหรอ จริงไหม เออทุกคนก็มาเกาะกูหมดแหละ จริงไหมถ้าพูดถึงเรื่องเกาะ จริงไหมไม่ยกเว้นหรอกหรือจะสำคัญแต่ไอ้สีคนเดียวเหรอ มันคนอยู่ในนี้ก็ไม่สำคัญสิ จริงไหมล่ะ นะแสดงว่ามานั่งอยู่เนี่ยพันกว่าคนนี้เกาะกูหมดสิ จริงไหม เออประหลาด จริงไหมล่ะเนี่ยพูดแล้วกูขึ้นเลย <laughs> จริงไงล่ะเออ มึงอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ คิดในแง่บวกมันก็ได้นะเว้ย ทำไมต้องมีแต่เรื่องไม่ดีด้วยจริงไหมล่ะเหมือนกับมีคนคนหนึ่งมาอยู่วัดอะหลวงตามองเห็นปัญหาในวัดไหมกูบอกกูไม่เห็นปัญหาเลย เอ้าทำไมหลวงตามองไม่เห็นปัญหาผมทำไมมองเห็นปัญหาเพราะตัวมึงมีปัญหาไง จริงไหมล่ะกูไม่มีปัญหากับใครกูจะมีปัญหาได้ยังไง นะ คนเรามันจะชอบเหมือนกันได้ที่ไหนล่ะต่างจิตต่างใจต่างจริตนิสัยจริงไหมแต่ทุกคนมุ่งมาหวังผลแห่งความดีความเจริญใส่ตัวเองจะผิดพลาดไปมั่งก็เรื่องธรรมดา อ่าจริงไหม อ่าอ่ามีแต่คนโง่เท่านั้นแหละคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบจริงไหม เออคนโง่ก็แสดงออกโง่ๆอย่างเงี้ยแหละจริงไหมเออหัดฉลาดบ้างก็ได้นะอ่ะมากอกกูอีกสักคนก็ได้นะมึงอ่ะ จริงๆยินดีต้อนรับนะเพื่อน <laughs> จริงไหมเออกูก็รับทุกคนนะไม่ปฏิเสธใครอะนะ โจรกูยังรับเลย อย่าว่าแต่ตลกเลย ตำรวจก็เยอะอยู่ในทหารก็เยอะกูรับหมดแหละศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เมตตาธรรมนะ เออเราจะมองคนอื่นเป็นศัตรูไม่ได้ อ่าเราจะมีแต่เมตตามีแต่ผู้ให้มีแต่ให้นะ ให้โอกาสคนให้เขาพัฒนาตนจริงไหม เออ มันไม่ดีก็ซ้ำให้มันดีสิ เรียกว่าพัฒนา จริงไหมอ่าอ่าจำไว้ไอ้สีมันก็เป็นคนดีนะกูในสายตากู ไอ้สีมันไม่เคยขอเงินกูด้วยนะ อ่า อ่าอ่าแต่ทุกคนบางทีมาขอเงินกูบ่อยที่สุดอะนะจริงไม่ได้อยู่ในวัดนะ อยู่นอกวัด พวกอยู่ในวัดไม่เคยขอเงินกูนะมีแต่พวกอยู่นอกวัด มึงเชื่อไหมปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมาขอเงินกูเนี่ย เนี่ยกูมีบันทึกไว้หมดแหละ อ่ะทำเป็นรูปเล่มปีหนึ่งสามร้อยกว่าหน้ามึงมาดูได้เลยกูมีหลักฐานหมด จริงไหมคือบริจาค ทำให้ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรทุกอย่างเนี่ยอย่างวันนี้กูก็ยังไปตั้งโรงทานอยู่โน่นน่ะ อยู่พลทองร้อยเอ็ดนน อ่ะเนี่ยตั้งแต่โน่นน่ะ อ่ะไม่ว่าที่ไหนกูก็ต้องไปช่วยเขาช่วยคนจริงไหม อ่าคิดมั่งสิตอนตื่นตอนเช้ามาวันนี้จะไปช่วยอะไรพวกน้ำท่วมดีเออไปช่วยคนยากจนทำยังไงจะให้เขาเกิดปัญญาทำไมไม่คิดแบบนี้มั่ง ไปคิดแต่ว่าไอ้เราไปจับผิดแต่คนอื่น ทำไมมึงไม่ไปสอบเป็นผู้พิพากษาถ้าอยากตัดสินนัก จริงไหมเออ จำไว้ กูเนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่าใครจะมาเกาะกูทุกคนมาอยู่เนี่ย ย่อมกูต้องโอบอุ้มเอาทุกคนนั่นแหละแต่มาอยู่ในอ้อมโอบอ้อมกอดกูทุกคนสำคัญกับกูหมดในวัดนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากไหนทุกคนเป็นคนสำคัญสำหรับหลวงตาหมดนะจำไว้ เพราะงั้นเราเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราต้องดูแลทุกๆคนเท่าเทียมกันนั่นแหละ เราไม่ได้อายฟ้าอายดินหรอกนะจำไว้ นะอย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าไปคิดว่าแต่คนอื่นไม่ดีคนอื่นนั้นนั่นมันไม่ดีนะ จำไว้ เอออ่ะก็ลองมานอนอยู่กับกูสักเดือนหรือปีหนึ่งมึงจะเป็นไรไปวะ จริงไหมล่ะ มันจะเป็นไรกูก็ไม่ได้ปิดวัดเนี่ยไม่มีไม่มีประตูนะ ไม่มีประตูมาได้กลางคืนก็มาได้ จริงเออมาได้หมาไม่ดูหรอกวัดเนี้ย ไม่เคยปิดประตูนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยใครก็มาได้ จำไว้ เออนะใครจะมาเกาะกูกินก็มาเถอะมามาเกาะ นะ ถ้าคิดถึงเรื่องเกาะนะมึงไม่คิดมั่งหรอว่าเข้ามาปฏิบัติธรรมเมื่อพัฒนาจิตใจตัวเองให้มันดีขึ้นสูงขึ้น จริงไหม คิดหลายๆมิติหน่อยเนาะเออแล้วมันจะแคบเกินไปมั้งนะอ่าจำไว้นะอ่าโปรดทำลายอคติในใจตัวเองแล้วจะมองถึงรอบด้าน จะมีแต่ความสว่างไสวด้วยสติปัญญาเนาะเออนะ มันจะมาเอาอะไรกับหลวงตาล่ะ หลวงตาเป็นคนที่หมดประโยชน์แล้วจริงไหมล่ะ อ่ากูก็ไม่มีอาชีพอะไรกูก็เป็นพระ จริงไหมกูก็บิณฑบาตฉันไปวันๆแค่นั้นแหละเงินทองกูก็ไม่มีมึงมาตรวจดูบัญชีกูได้เลยกูไม่เคยสะสมเงินทองไม่มีหรอก นะจำไว้มีกูก็แจกจ่ายไป จริงไหมเอออ่ะเนี่ยเมื่อไหร่จะอดอยากก็เรื่องของบุญกรรมวาสนาเราต้องเชื่อในกรรมของเราสิ่งที่เราทำจริงไหม เออเพราะฉะนั้นคนพันกว่าคนจะมาเด่นแต่ไอ้สีคนเดียวนะนะมาก่อกูนะนะ ก็ประหลาด นะเออหรือไอ้สีมันเป็นตลกอย่างเงี้ยเหรอดังอย่างเงี้ยเหรอกูไม่เห็นมันดังเลยไอ้สีเนี่ย กูเนี่ยดัง กูจะบอกให้ แหม อะ จำไว้ เพราะฉะนั้นจงมองมองให้เป็นธรรมกับคนอื่นเขามั่งคำว่ายุติธรรมอะเนาะเออนะ คนมีธรรมน่ะเนาะมองให้มันเป็นธรรมมั่งเนาะเออเออมาถ้ามาเนี่ยมากูจะมาเอามานอนอยู่กับกูสักปีหนึ่งมาอ่าอ่าตีโซ่ตวนใส่ขากับกูเนี่ยมามาอยากพิสูจน์กูว่ากูมีหรือไม่มีกูเป็นยังไงเนาะมันจะไปยากอะไรแหมพระสิ้นคิดเนี่ยเป็นพระที่ดีมึงเชื่อกูรู้จักท่านดี นะเออ